เอาเปิดรายการดิ
หืม
เปิดรายการ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลายแหละ
แค่นี้เหรอ
อืม
<laughs> อ่ะสวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ ก็อยู่กับช่อง One Way Channel นะคะ ไม่เคย
นั่นมันวันเลี้ยงงัวซะหน่อย
ไม่เคยที่ไหน ขี้งัวขี้ควายเคย
อะไรเคยเห็นน่ะ
เคย
เหี้ยน่ะมันอยู่ข้างใน ในท้องมันเป็นขี้ล่ะขี้อ่อน เป็นขี้ แต่มันทันได้ขี้ออกมา
อันเนี้ยเหรอ
เออ เอออยู่ในไส้ ไส้ขี้มัน
กินขี้ให้ดูหน่อย
อ่าขม นะ
ใช้ใคร อะใช้ใคร ใช้ใคร ลุกขึ้นไปเอาเอง ทุกคนคะ คือตอนนี้นะคะเราไปเก็บผักมา ก็คือแบบว่าที่อีสานเนี่ย บ้านส่วนอีสานเนี่ยเขาจะชอบแบบว่าปลูกผักของเขาไว้ตามรั้วใช่ไหม เออไม่ต้องไปซื้อเลยนะทุกคน คือว่าผักอะไรเนี่ยเขาครบเครื่องเลยนะ ค่ะ ต้องใส่รสดีด้วย ใส่รสดีด้วย
ลาบมึงใส่รสดีสิเดี๋ยวนี้
มันจะอร่อยได้ยังไง
ถ้ามาเถียงกูเถอะนะ เมียนี่ก็ได้อย่านะ
มาเดี๋ยวเขาทำเองไหม
อ๋อ
มาเขาทำเอง
ขอนิดนึง
ใส่รสดี บ่เนาะ ใส่น้อย แต่ว่าเฮ็ดเองบ่น่ากิน ว่าไง แล้วดินผม ที่ไม่วันนี้ว่าผมปวด โชว์โชว์ถ่าย
นี่นะคะทุกคนถ้ามาอีสานนะคะ ก็ได้เมนูลาบเลือดไปนะคะ ก็ยังไม่พอเท่านี้นะคะ มาอีสานเนี่ยก็ต้องขาดอ่าอ่อมหอยจูบนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ เมนูนี้นะคะ ขาดไม่ได้ แล้วก็หอยอันนี้นะคะ ก็ไม่ได้มาแต่ไหนไม่ได้ซื้อนะคะ คือ
ใส่ใบเหลียง
พี่เวแล้วก็หนูเองนะคะเป็นคนไปจับนะคะนะ
ฮะ ใบไหน
เอาไว้นั้นก่อน
อ่าเดี๋ยวใหญ่
เออเราตรงนี้ได้ มันคืออะไรอ่ะ
ฮะ
มันคืออะไร
อะไร
มันคืออะไร
ผัก พื้นบ้าน
ผักพื้นบ้าน โหต้องซอยละเอียดจิ๊บเลย
ทุกคนคะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะของจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ก็อยู่ในหมู่บ้านนะคะ ก็เป็นอย่างนี้กันนะคะ ทุกคน
รถกระบะเอาท่านน่ะมาอยู่
ไปโยพาไป
เธอ เธอ เมื่อไหร่รถผักจะมา
เดี๋ยวก็มาแล้ว
เฮ้ยนี่ใช่ปะมาหรือยัง
มันเหม็นบ่ต้องใส่ดอกมันเหม็น ออมมาส่ำนี้พอแล้ว มันมืดมันมืด
มืดเหรอ โอ้โห น่ากินนะ ตอนนี้เราก็ต้มเสร็จแล้วนะคะ
นี่ช่วงนี้เห็นนะ อืม
เราจะลองชิมกัน
โอ้ยเฮ็ดหน้า
อืมลองชิมดูเธอ
แค่กระป๋องกูไป
กระป๋องคืออะไร เป็นไง
ต้องใส่น้ำปลา
ใส่น้ำปลาอีกก็ได้
Hey Ross, sauce it up.
Pull up in a ride, yeah, I painted with some decals. I ain't never stop, can't be trusting any female. Got a shorty blog, had a testing through the email. Talking about on top, I won't fall, that's a detail.